แก้วมังกรสีชมพูค่ะทุกคน เดี๋ยวมาชิมกันนะคะว่าอร่อยหรือเปล่าเนาะ สั่งมาจาก Grab นะคะ ส่งถึงบ้านนะคะเนี่ยสองลูกหนึ่งกิโล ส่วนมากจะกินสีขาวนะคะสีนี้ไม่ค่อยได้กินเนาะมาดูเนาะโอ้โหเนื้อสวยมากเลย มาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ คุณจ๋า แล้วก็จะ ชึบอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่น้อง จ้า อุ้ย อุ้ยทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ทุกคนมาดูกันนะจ๊ะ เขาจะรสชาติเป็นยังไงนะจ๊ะทุกคน ทุกคน ผ่าครึ่งเลยจ้ะปึ๊บ อืมทุกคน ใช้มือข้างเดียวมันก็ไม่ค่อยถนัดเนาะ โอ้นี่จ้ะ ว้าวพี่น้องจ๋า น่ากินมากเลย เดี๋ยวมาชิมกันเลยจ้ะ อืมทุกคน เอาแบบนี้เลยอืมดูเนื้อเขา อืมเนื้อสวยมาก เนื้อสวยมากเลย จ้ะเอามือทำอย่างนี้เลยนะทุกคน อือ ทุกคนจ้ะเราก็เอากล่องมาใส่อยู่นะ เราจะหั่นใส่กล่องนะคะทุกคน พี่น้อง มากินกันเลยจ้าทุกคน อือทุกคนแบบนี้เลยนะคะ อือ อืมอืม ทุกคน หวานฉ่ำมาก หวานฉ่ำมาก อืม อืม อืมอืม สีนี้เขาจะหวานแล้วฉ่ำนะคะถ้าเป็นสีขาวจะจืดๆนะทุกคน ไม่ค่อยได้กินสีนี้นะสีนี้อืมหวานอร่อยมากเลยสมราคาเลยเนี่ย อืม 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 อร่อยมาก เย็นนี้ไม่ต้องกินข้าวเลยจ้ะกิน แก้วมังกรลูกหนึ่งอิ่มเลย อืม อืม ใช้มือ อืม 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 หวานฉ่ำอร่อย